มีอะไรแล้วอ๋อ เร็วเร็ว เดินเล่นทีพามาตากแดดดีใจใจนั่งถังดีใจนอนเร็ว อะไรกินอะไรกันนะอ่าดีนะไม่เปลืองนะฮะกินดินแล้วนะแล้วนะ อ่าดีไม่เปลืองเนาะเออทีนี้ไม่ต้องกินข้าวนะกินดินแทน อืมประหยัดนะนี่กินดินเขาอีกอือฮึอือฮึนอนทางหนังเยี่ยวโหโหเยี่ยวท่าเยี่ยวเขาอ่ะโอ้แน่นอนท่าเยี่ยวเขาอ่ะอร่อยดินฮะ เอาเลยแท็กอะไร โอ้อร่อยหรือแท้ฮะ ดินนะ โอ้ยมอม มอมก็อร่อยหรือมอม ดินอร่อยไหม ไอ้มอมก็อร่อยเฮ้ย ไม่ต้องให้กินข้าววันนี้อ่ะสิ โอ้โหโห อืมวิ่งใส่เขาพูดเลยนะเรียกมอมไม่ได้เลยมอมนี่มอมมามอม มอมเนาะมอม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  อะไรโป้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขารอมอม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 อีกตัวหน่อยเดี๋ยวทำห่าวจัง อันนี้ก็นอนแบะแอะแทะอะไรทักแลนนะด้วน นอนมันไก่ย่างห้าดาวเลย